สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนคริปโตทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ coin ไม่ดอยกับผม Gle Tanasak อีกเช่นเคย ท่ามกลางความผันผวนของราคาสินทรัพย์ต่างๆ ประกอบกับความไม่แน่นอนของสถานการณ์โลก USDT กลายเป็นอีกหนึ่งเหรียญสินทรัพย์ที่น่าจับตามองของนักลงทุนคริปโตว่า จะยังเป็น stablecoin ที่ควรถือไว้หรือไม่ หลังเกิดข่าวเหรียญ ยู เอส ที ร่วงอย่างหนัก แต่ stablecoin เป็นหนึ่งในสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยในอุตสาหกรรมคริปโต หากไม่มีเหรียญเหล่านี้ ก็เปรียบเสมือนไม่มีสถานที่ที่ปลอดภัยให้นักลงทุนสามารถพักเงินของพวกเขาไว้ได้เลย วันนี้เราก็เลยจะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักเหรียญ USDT แบบสั้นๆ กระชับ เข้าใจง่าย ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย USDT คืออะไร USDT หรือ United States Dollar Tether คือสกุลเงินดิจิทัลแบบ Stablecoin ที่อยู่บนบล็อกเชน ออกโดยบริษัท Tether จากฮ่องกง USDT มีการอ้างอิงมูลค่าไว้กับสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐในสัดส่วน หนึ่งต่อ หนึ่ง หมายความว่าทุกครั้งที่มีการออกเหรียญ USDT นั้น ทางบริษัท Tether จะมีการเก็บเงินดอลลาร์สหรัฐเอาไว้ในจำนวนเท่ากัน เพื่อให้นักลงทุนที่ถือ Tether USDT สามารถแลกเงินกลับเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐได้เสมอ USDT มีประโยชน์อย่างไรบ้าง USDT จะถูกผลิตออกมาเมื่อมีความต้องการ โดยทาง Tether เจ้าของโทเค็นจะผลิตเหรียญเพิ่ม และสำรองเงิน ยู เอส ดี เอาไว้ และส่ง USDT ให้กับผู้ให้บริการเทรดสินทรัพย์หรือ Exchange เพื่อให้นักเทรดสามารถใช้เป็นสกุลเงินคู่ในการเทรดได้แบบง่ายๆ เพราะการเปรียบเทียบมูลค่ากับดอลลาร์สหรัฐเป็นเรื่องที่ทุกคนคุ้นชินอยู่แล้ว การวิเคราะห์ข้อมูลหรือราคาต่างๆ ก็ทำได้อย่างสะดวกมากขึ้น การถือ USDT ยังช่วยให้พอร์ตการลงทุนของเรามีความมั่นคงมากขึ้น ในยามที่ตลาดสกุลเงินดิจิทัลมีความผันผวน สามารถโยกเงินสกุลเงินอื่นๆ มาพักเอาไว้ก่อนได้ โดยที่ไม่จำเป็นต้องถอนออกมาเป็นสกุลเงิน Fiat Currency จำนวนของ USDT ในตลาดบอกอะไรเราบ้าง เวลาที่นักลงทุนรายใหญ่ เช่นสถาบันการเงิน จะมาลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัลนั้น จะมีการเอาสกุลเงินดอลลาร์มาแลกเปลี่ยนเป็น USDT ก่อนเพื่อเข้าซื้อสกุลเงินดิจิทัลอื่นๆ ดังนั้น หากเราเห็นว่ามีการผลิต USDT ออกมาจำนวนมากในระยะเวลาสั้นๆ อาจหมายความว่ามีความต้องการเข้าซื้อสกุลเงินดิจิทัล เช่น บิตคอยน์ เป็นจำนวนมากก็เป็นได้ ปัจจุบันราคาของเหรียญ USDT อยู่ที่ราคา สามสิบสี่จุดหนึ่งสี่ บาท เป็นราคาณวันที่ สี่ มิถุนายน สองห้าหกห้า ที่ทำการอัดคลิป ต้องขอบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าเราไม่ได้มาแนะนำหรือเชิญชวนการลงทุนใดๆทั้งสิ้น ผู้ที่สนใจเหรียญ USDT หรือต้องการลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุน ถ้าเพื่อนๆชอบเนื้อหาแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ให้สาวกคริปโตได้รับความรู้แบบเน้นๆกันไปเลย เอาละครับสำหรับวันนี้ผม Gle Tanasak และรายการรู้ coin ไม่ดอย ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ